เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา บริษัทสตรีมมิ่งยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Netflix บรรลุข้อตกลงเข้าซื้อกิจการสตูดิโอภาพยนตร์และโทรทัศน์ของ Warner Brothers Discovery คู่แข่งรายใหญ่ ภายใต้ตัวเลขมูลค่าข้อตกลง ราคาหุ้นและอนาคตของซีรีส์สุดโปรดของใครหลายๆ คน เมื่อมองลึกลงไปในข้อตกลงนี้ หลายฝ่ายกำลังตั้งคำถามตรงกันว่า ความเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจเป็นอีกหนึ่งก้าวที่น่ากังวลสู่สถานการณ์ที่เรียกว่าสื่อที่อยู่เหนือรัฐ สหภาพแรงงานในฮอลลีวูด ประชาชนอเมริกันจำนวนมาก รวมถึงทำเนียบขาว ออกมาแสดงความกังวลต่อข้อเสนอการเข้าซื้อกิจการมูลค่า 72,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐของ Netflix ด้วยความกังวลว่าหากข้อตกลงนี้สำเร็จอาจนำไปสู่การเลิกจ้างแรงงานจำนวนมาก การกระจุกอำนาจในอุตสาหกรรม และการลดทอนคุณค่าของโรงภาพยนตร์ สมาชิกสภาคองเกรสบางส่วนถึงกับระบุว่าข้อตกลงนี้คือฝันร้ายของกฎหมายต่อต้านการผูกขาดทั้งต่อผู้บริโภคและแรงงาน ขณะที่บริษัท Netflix ยืนยันว่าข้อตกลงนี้จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ชม แรงงานและผู้ถือหุ้น ในสหรัฐข้อตกลงนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบด้านการผูกขาดโดยกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ และคณะกรรมการการค้าแห่งสหพันธรัฐหรือ FTC ซึ่งมีหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภคและส่งเสริมการแข่งขันอย่างเป็นธรรม ศาสตราจารย์กิตติคุณ พิรงรองรามสูตร กรรมการกสทช.มองปรากฏการณ์นี้
การผนวกรวมระหว่างคอนเทนต์กับการกระจายสัญญาณหรือว่าการ distribution คือระหว่างคอนเทนต์กับ distribution เนี่ยมันก็น่าจะเป็นภาวะคุกคามต่อการแข่งขันค่อนข้างสูง คือในแง่หนึ่งเนี่ยผู้ชมเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่าย คือเมื่อการแข่งขันลดน้อยลง ตามทฤษฎีก็คือถ้าการแข่งขันลดน้อยลงในตลาดมีการผูกขาดมากขึ้น ราคาก็น่าจะมีปัญหามากกว่าเดิม เพราะว่าตัวผู้เล่นในตลาดน้อยลง การแข่งขันน้อยลง เขาก็จะสามารถควบคุมทั้งตัว supply ได้มากกว่า แล้วก็ราคาก็อาจจะปรับสูงขึ้นได้ อันนี้ก็เป็นความเป็นไปได้ ขณะเดียวกันเนี่ยมันมีเรื่องของเนื้อหา คือเนื้อหาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการ content regulation ในเชิงเนื้อหาไม่เหมาะสมแต่เป็นเรื่องของว่าเนื้อหามันจะขาดความหลากหลาย เพราะว่าในแง่เชิงสร้างสรรค์เนี่ยถ้ามีผู้ผลิตอยู่ไม่กี่เจ้านะเป็นผู้ผลิตหรือว่าผู้ที่ควบคุมแพลตฟอร์มที่นำพาเนื้อหาไปสู่ผู้ชมเนี่ยอยู่ไม่กี่เจ้าเนี่ยมันก็จะมีการรวบอำนาจ ว่าจะตัดสินใจว่าจะผลิตเนื้อหาในทิศทางไหน หรือเนื้อหาประเภทไหนจะถูก shelf หรือว่าถูกตัดสินใจผลิตไหมจะถูกเผยแพร่ไหมอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นในแง่ความหลากหลายของเนื้อหาในเชิงความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้น้อยลงไปด้วย เพราะว่าทุกอย่างที่เราดูเวลาดูออนไลน์บน streaming service พฤติกรรมในการรับชมทุกอย่างของเราจะถูก record แล้วก็จะกลายเป็นสถิติ จะกลายเป็นข้อมูลเป็น Big Data ให้กับ streaming service พวกนี้ เอาไปประมวล แล้วสุดท้ายก็ส่งกลับไปที่เหมือนกับหน่วยผลิตอะว่าเฮ้ยคนดูชอบเนื้อหาแบบนี้ผลิตแต่แบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความหลากหลายหนังที่เป็นอินดี้หรือว่าหนังที่เป็นในเชิงแบบทางเลือกอะไรต่างๆ เนี่ยที่ไม่ใช่หนังตลาดหรือที่ไม่ใช่หนังที่แบบคนจะกลับมาวนดูซ้ำหรือฉากที่รู้สึกว่าคนจะชอบแบบเนี้ย มันก็จะไม่ถูกผลิต
กฎหมายหลักที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ใช้ในการกำกับดูแลสื่อ มุ่งเป้าไปที่สื่อดั้งเดิมอย่างทีวีเคเบิลและดิจิตอลทีวีที่ต้องขออนุญาตและปฏิบัติตามมาตรฐานเนื้อหา เช่น ห้ามเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือห้ามโฆษณาเกินกำหนด
ก็เป็น OTT ที่เราเรียกว่า Audio Visual OTT กระบวนการของการกำกับดูแลเนี่ยจริงๆโดยอำนาจเนี่ย OTT เนี่ยถือว่าเป็นกิจการโทรทัศน์ อันนี้เป็นมติบอร์ดกสทช.มติของกรรมการกสทช.ตั้งแต่ปี 60 ก็คือตั้ง 8 ปีมาแล้วนะตั้งแต่กสทช.ชุดที่ 1 ซึ่งเมื่อบอร์ดมีการกำหนดเป็นมติแล้วเนี่ยก็ต้องมีการออกประกาศเป็นกฎหมายย่อยเป็นกฎหมายลูกว่าประกาศในการกำกับดูแล OTT เป็นอย่างไร ซึ่งเข้าใจว่าตั้งแต่ปี 60 นี่มีความพยายาม แต่ว่ามีความเป็นแรงกดดันในเชิง geopolitics นะแล้วก็เลยทำให้ไม่สำเร็จถามว่าในเชิงอำนาจเนี่ยเรามีอำนาจในการกำกับดูแล แต่ว่าประกาศกำหนดเนี่ยยังไม่สมบูรณ์
ข้อตกลง Netflix Warner จึงไม่ใช่เพียงข่าวธุรกิจระดับโลก แต่คือภาพสะท้อนว่าแม้แต่สหรัฐก็อาจเผชิญชะตาเดียวกัน เมื่ออำนาจของทุนในการผลิตและควบคุมสื่อมีกำลังใหญ่กว่าอำนาจรัฐ สุขสดชื่น สุขสมจิต Thai PBS รายงาน